ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ทาสรักบำเรอมาร ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่สิบ หญิงสาวเปิดฉากฉะชายหนุ่มทันทีที่มั่นใจว่าประตูร้านปิดสนิทและคนในนั้นจะไม่ได้ยินเสียงโวยวายของเธอ ดีมาเป็นลูกของนิชาค่ะ เรื่องมันผ่านมานานแล้วนะคะ ให้นิชากับลูกอยู่อย่างสงบต่อไปเถอะค่ะ อย่าให้ลูกที่เกิดกับนิชาทำให้คุณและสังคมชั้นสูงของคุณต้องมัวหมองเลย นรกในกรงทองเป็นแบบไหน นิชารู้ดีค่ะ นิชาไม่อยากให้ดีมาต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นทุกวันค่ะแววตาใสซื่อของสาวใสๆในอดีตเปลี่ยนไป นี่คือสิ่งที่ดิมิทรีรับรู้ ชีวิตแท้จริงของแม่ค้าสาวข้างทางอย่างเธอ ไม่อาจเผยอหน้าไปยืนเคียงคู่หรือเป็นแม่ของลูกเขาได้ และสิ่งสุดท้ายที่เธอต้องทำก็คือปกปิดความลับนี้ไว้ ไม่ให้มหาเศรษฐีหนุ่มโสดชื่อกระชอนในวงสังคมอย่างเขาล่วงรู้ความจริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดิมิทรีต้องการก็คือความจริงว่า เด็กผู้หญิงในตาสีเขียวมรกตนั้น คือลูกของเขาที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นแน่ๆเขามั่นใจ คำปฏิเสธเขาไม่ต้องการ สิ่งที่ดิมิทรีต้องการคือการยอม และให้เขาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถดูแลและปกป้องชีวิตเล็กๆนั้นบ้าง ในความเป็นจริง ดูเธอจะไม่เต็มใจอยากจะยอมรับสักนิด แต่เมื่อความจริงเห็นตรงๆ ต่อให้เธอฉลาดและมีไหวพริบขนาดไหน ก็ไม่สามารถเลี่ยงหรือปฏิเสธได้ว่า ดีมาเป็นลูกของเขากับหล่อน นีรนาทเป็นคนหัวดื้อ และเขารู้ดีว่าเธอคงไม่มีทางยอม แต่ในตาคู่นั้น อ้อมกอดที่เคยได้รับก็ทำให้ดิมิทรีไม่มีทางถอยเช่นกัน เขารู้สึกตัวในเวลาที่กอดร่างเล็กๆนั้น เขาอาจจะได้พบสิ่งที่ตนเองตามหามาตลอด มัม ขอดีมารับของพวกนี้นะคะ จู่ๆณัชชาวีก็เปิดประตูร้านออกมาอีก ในมือของบุตรสาวมีถุงใบใหญ่ และยกชูขึ้นสุดแรงแขน ดิมิทรีเดินเข้าไปสวมกอด เขากอดณัชชาวี กระชับวงแขนให้แน่นขึ้น หัวใจเขาไหวหวิวไม่ต่างกันกับครั้งแรกที่เจอหน้าลูก หัวใจเขาปลาบปลื้มสุขล้น จนแทบกระอัก แต่เมื่อเห็นภาพน่าสลดใจ ตัวเขากลับกลัว ไม่อยากให้เรื่องร้ายใดๆเกิดขึ้นกับคนที่รัก ชีวิตที่ผ่านมาทั้งผาดโผนเต็มไปด้วยการผจญภัย ไม่เคยคิดว่าจะผ่านพบปลายทาง ตลอดเวลาสิ่งที่ต้องการคือความเป็นอิสระ แต่ณวันนี้ สถานะที่เพิ่งได้รับทำให้เขาหยุดคิด และตั้งมั่นที่จะใช้ชีวิตต่อไป ด้วยความไม่ประมาท สิ่งที่สูญเสียไปแล้วย้อนคืนไม่ได้คือ ชีวิตและความรัก มัมคะ เสียงเล็กๆ ปลุกความคิดที่เตลิดไปไกลของดิมิทรีให้กลับคืนมา เด็กน้อยพยายามดิ้นรน และกำลังจะโผล่ไปหาคนเป็นแม่ ที่ยืนส่งสายตาละห้อยมาให้ ลุง ปล่อยดีมากค่ะ ดีมาจะไปหามัม ลูกเรียกเขาว่าลุง เป็นคำเรียกที่เสียดแทงหัวใจ และต่อไปเขาจะไม่ยอมให้ลูกเรียกเขาแบบนี้อีก สถานะของเขาเป็นพ่อไม่ใช่ลุงอีกต่อไป ดีมา มัมของหนูบอกว่าแดดไปไหนนะ เขาแยกเขี้ยวใส่นีรนาทและหันกลับมาใส่ใจกับร่างเล็กๆที่อยู่ในอ้อมกอด ทำไมชอบถามจัง ทุกคนก็ถามแบบนี้แหละ ต้องตอบจนถึงเมื่อไหร่กันคะ ดีมาไม่มีแดด เขาอยู่บนนู่น นิ้วป้อมๆชี้ขึ้นไปบนฟ้า หางเสียงสั่นพร่า และแล้วหยดน้ำตาเม็ดเล็กๆก็ไหลรินออกมาจากดวงตาคู่นั้น จุก ความรู้สึกแรกของดิมิทรีคือจุกเสียดไปทั้งหัวใจ และยิ่งเห็นเกล็ดน้ำตาไหลกลิ้งออกมาจากดวงตาลูกสาว เขาสะอึกและพูดไม่ออก เขาทำแบบนี้กับลูกได้ไง สี่ปีที่เธอต้องทนกับคำเสียดสีว่าเป็นเด็กขาดพ่อ ต่อไปเขาสัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก เขาสัญญา ดีมา อยากมีแดดไหม หลังจากหายอึ้ง ดิมิทรีกลั้นใจถามลูกสาว เด็กน้อยชะงักไปนิด เธอเหลือบมองมารดาสายตาละห้อย ก่อนจะพยักหน้างึกงัก แล้วถ้าลุงอยากเป็นแดดให้ดีมาล่ะ จะโอเคไหมคะ เด็กหญิงเบิกตากว้างๆ มองคุณลุงที่เธอชอบสุดๆ แล้วจึงยื่นหน้าผ่านบ่ากว้าง มองนีรนาทอย่างขอความเห็น แต่แม่ของเธอส่ายหน้าดุกดิก เหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยอย่างแรง แต่เด็กอย่างเธออยากมีพ่อนี่ เพราะฉะนั้น เป็นแดดให้ดีมาก ไม่ได้เป็นง่ายๆนะคะ ต้องตามใจ ห้ามดุ ที่สำคัญ ต้องมาให้ดีมากกอดทุกวัน ไม่ใช่ปล่อยให้ดีมากเหงา เสียงเล็กๆพูดช้าๆ ริมฝีปากสีชมพูฉ่ำขยับจีบปากพูด และย่นคอหดเมื่อมารดาตวาดเสียงดังๆ ดีมาก เราไม่ต้องการคนนอก สัญญากับมัมว่ายังไงคะ นีรนาทพูดเสียงขึ้นจมูก เจอกับผู้ชายคนนั้นไม่กี่ครั้ง ลูกสาวของเธอดูเหมือนจะเปลี่ยนฝ่าย ผมไม่ใช่คนนอก ผมเป็นแดดของเด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ชายหนุ่มกล่าวตอบนีรนาทแล้วเขาจึงขยิบตาให้นัชชาวีบุตรสาว และได้รับรอยยิ้มเป็นกำลังใจกับมือเล็กป้อมที่กอดกระชับลำตัวของเขาแน่นขึ้น ปลื้ม ปลื้มโว้ย ดิมิทรีอยากจะตะโกนให้โลกรู้ เขามีลูก และกำลังจะได้เมียคนเดิมกลับมา คุณไม่ใช่ และไม่มีวันใช่ นีรนาทเค้นเสียงแหบแห้งตอบกลับ เธอขยับเข้าไปไกลๆ พยายามที่จะคว้าลูกสาวกลับมาอยู่กับตัวเอง ดิมิทรีเบี่ยงตัวหลบ เขาย่นหน้าเบ้ปาก พยักหน้าเรียกการ์ดส่วนตัวที่คอยอารักขาเขาอยู่ห่างๆ เข้ามาช่วยกันนีรนาท เขาไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ หากมีการยื้อแย่งกันขึ้นมา เมื่อคนในอ้อมแขนมีความสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเขา ผมใช่ แล้วก็ใช่ใช่ตลอดไป นีชา คุณหนีความจริงไม่ได้หรอก เขาหันไปแยกเขี้ยวใส่นีรนาทและหันกลับมากระซิบกระซาบกับนัชชาวีบุตรสาว ปล่อยให้คนเป็นแม่หึมหำไปคนเดียว แดด อุตะ การมีลูกสาวสุดสวยเรียกว่าแดด นี่มันปลื้มปริ่มสุดๆ ดิมิทรีกอดกระชับร่างเล็กๆมากยิ่งขึ้น หัวใจพองฟูคับทรวงอก แยกเขี้ยวยิ้มแฉ่ง จนแทบจะเห็นฟันครบทั้งสามสิบสองซี่ ว่าไงคะดีมา ต้องการอะไรหรือเปล่า บอกมา เดี๋ยวแดดจัดให้ ชายหนุ่มยิ้ม เขาหัวเราะร่าชอบอกชอบใจ ดีมาอยากกลับบ้านแล้วค่ะ มัมยืนรอนานแล้วค่ะ ถึงแม้จะอยากอยู่ในอ้อมกอดของบิดาที่เพิ่งจะมีกับเขาเป็นครั้งแรกนานๆ แต่ความรักความผูกพันที่มีกับมารดาทำให้เด็กหญิงรู้สึกสงสาร เมื่อสีหน้าของมารดาดูไม่ดี หน้าของแม่ดูเซียวๆ ไม่สดใสร่าเริงเหมือนก่อน มันเป็นสิ่งที่เด็กหญิงจับสังเกตได้ จึงอยากจะไปปลอบขวัญและปลอบใจ อืม ได้สิ แต่มีข้อแม้นะ แดดจะไปด้วย เย้เย้เย้ ไม่ คนหนึ่งกรีดกราด อีกคนกลับปฏิเสธเสียงแข็ง ดวงตาของนีรนาทลุกเป็นไฟ รู้สึกว่าชายหนุ่มจะล้ำเส้นมาไกลเกินกว่าที่เธอจะอดทน มัมคะ No ไม่มีการร้องขอค่ะ วันนี้ดีมาซนเกินกว่าที่มัมจะยกโทษให้ ยอมให้คนแปลกหน้าอุ้ม ยอมรับคนแปลกหน้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ซึ่งมัมไม่ชอบ เธอพูดกับบุตรสาว และพยายามโฟกัสเฉพาะดวงหน้าเล็กๆ ไม่เหลือบแลไปยังคนตัวใหญ่ที่ยืนอุ้มนัชชาวีไว้ในอ้อมแขน ดีมา แต่แดดจะไป แดดจะไปดูการกินอยู่ของหนู ว่าเหมาะสมดีพอหรือเปล่า หนูเป็นลูกสาวแดด แดดมีสิทธิ์ แดดไม่ใช่คนแปลกหน้าเหมือนที่ใครบางคนกล่าวหา ผู้ชายเย็นชาคนหนึ่งกำลังส่งค้อนประหลับประเหลือกให้กับผู้หญิงสาวสวยตัวเล็กบาง มันเป็นสิ่งแปลกตาที่ทีมการ์ดไม่เคยพบเห็น พวกเขาทำหน้าตาแปลกๆ สลับกับมองเจ้านายทีและผู้หญิงสวยๆนั่นที แต่เมื่อมองดวงหน้าเล็กๆในอ้อมแขนเจ้านาย ความคิดสับสนสว่างวาบ เมื่อเด็กน้อยคนนั้นคนที่พวกเขาพากันลงความเห็นว่า ถอดเค้าโครงหน้ามาจากเจ้านายเกือบทุกกระเบียดนิ้ว ยกเว้นริมฝีปากอิ่มย้อยแค่นั้น หากใครบอกว่าเป็นพ่อลูกกัน ก็คงมีคนเชื่อโป๊ะเชะใช่ไหม ข่าวด่วนฮอตนิวเลยนะนั่น เรื่องนี้ต้องถึงหูมาดามโรส ต่างคนต่างพยักพเยิด และมีหน่วยกล้าตายอาสาส่งข่าวไปยังคฤหาสน์เบนิคอฟ เพื่อแจ้งเรื่องสำคัญให้ประมุขของบ้านรับรู้ เป็นข่าวใหญ่ที่อาจทำให้เสถียรภาพของดิมิทรีสั่นสะเทือน และอาจจะไม่สามารถครองตัวเป็นหนุ่มโสดได้อีกต่อไป เมื่อมีบุตรสาวน่ารักน่าชังที่หน้าตาสะสวย เหมือนถอดมาดามโรสตอนสาวๆมาเลยทีเดียวมือเล็กๆนั่นโอบรัดเขามากขึ้น และมันช่วยกระตุ้นให้ดิมิทรีหน้ามึน เขาตัดสินใจไม่เคยพลาด เรื่องนี้ก็เช่นกัน ไม่มีทางพลาดเด็ดขาด ตลอดสี่ปีไม่เคยมีความสุข แววตาของนีรนาทคอยย้ำเตือนให้เขารู้สึกผิด เงาร่างของเธอแอบซุกอยู่ในมุมหนึ่งของหัวใจ แต่เป็นเพราะเขาไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง จึงแอบซ่อนความโหยหานั่นไว้ พยายามไม่ใส่ใจความรู้สึกที่คอยแต่จะผุดขึ้นมาย้ำเตือน ในวินาทีแรกที่ได้พบบุตรสาว ถึงจะไม่เคยรู้ แต่สายใยบางอย่างมันบ่งชี้ เกล็ดน้ำตาบนหน้าเล็กๆนั่นทำให้เขารู้สึกเจ็บแปลบและอยากจะปลอบโยน ยิ่งมือคู่นั้นแตะต้องตัว มันเหมือนถูกไฟช็อตและรู้สึกแปลกๆ ยิ่งรู้ความจริง ทั้งๆที่ยังไม่ได้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ดิมิทรีมั่นใจว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องจริง เมื่อเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนีรนาทมารดาของนัชชาวี เด็กน้อยผมสีน้ำตาลไหมในตาสีเขียวมรกตคนนี้ นีรนาทก้มหน้าลง เธออยากจะร้องไห้โฮ แต่สถานการณ์ตรงหน้าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ลูกยังคงตกอยู่ในมือผู้ชายคนนั้น และเธอไม่อาจยอมได้ หากเขาจะฉกดวงใจของเธอไปครอง หนทางสู้ไม่มีสักทาง เขาร่ำรวยล้นฟ้า ในขณะที่เธอเป็นแค่แม่ค้าที่ขายของในร้านเล็กๆกระจอกกระจอก หากเทียบกับเบนิคอฟมอลจะเอาอะไรไปสู้กับเขา นอกจากหัวใจรักของความเป็นแม่น้ำตาหยดเล็กๆไหลกลิ้ง ร่วงหล่นดังเม็ดฝน มันไหลผ่านร่องแก้ม หยดลงบนพื้นคอนกรีต ในขณะที่เธอเดินตามเขาและลูกไปติดๆ มัม มันเป็นความรักความผูกพันที่สื่อถึงกันได้ ระหว่างแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันไม่ห่างมาตลอดสี่ปี นัชชาวีพยายามดิ้นและดิ้น เธอรู้สึกว่ามารดาตัวเองกำลังหวาดกลัวเศร้าสร้อย แดนปล่อยดีมา ดีมาจะไปหามัม มัมร้องไห้ ไหล่สั่นๆกับการเดินก้มหน้า ไม่ใช่ลักษณะนิสัยของนีรนาทและเด็กน้อยรู้ดีว่าแม่กำลังร้องไห้ แต่ไม่อยากให้เธอเห็น ร้องไห้ ดิมิทรีหมุนตัวขวับ เขาปล่อยลูกสาวลงกับพื้น และมองดูสองแม่ลูกที่กอดกันกลมด้วยหัวใจร้าวราน มือเล็กป้อมยกขึ้นเช็ดคราบน้ำตา เสียงเล็กๆนั่นอีกที่กล่าวปลอบขวัญ โดยที่ผู้หญิงที่เป็นแม่ได้แต่กอดร่างกายของเธอเอาไว้อย่างแนบแน่น ภาพตรงหน้าทำให้ผู้ชายเข้มแข็งคนหนึ่งรู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนเลว เขากำลังทำอะไรอยู่กำลังเหยียบซ้ำหัวใจของเธออยู่ใช่ไหม ทั้งๆที่เขาเป็นคนป้ายสีกระดำกระด่างนี้ไว้บนเส้นทางของเธอ ในวันนี้เขาอีกนั่นแหละที่กลับมาเหยียบซ้ำบนรอยแผลเดิมๆ มัมร้องทำไม ยังไงดีมากก็รักมัมคนเดียว แค่ ดีมาดีใจที่มีแดนเหมือนคนอื่นๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าดีมาจะไม่รักมัมนี่นะ ไหนมัมว่าร้องไห้จะเป็นเด็กขี้แยไง มัมโตกว่าดีมาอีก ทำไมร้องไห้คะ เปล่าเปล่า แค่ฝุ่นเข้าตา ไป เรากลับบ้านกันเถอะ นีรนาทกลั้นก้อนสะอื้น เธอได้ลูกกลับมาอยู่ในอ้อมกอด สิ่งใดๆในโลกเธอก็ไม่ต้องการแล้ว ให้แดดไปด้วยได้ไหมคะ ดีมาอยากให้แดดรู้จักกับคุณตา เด็กหญิงต่อรอง เธอวอนขอมารดาเงียบๆ แต่ยืนยันหนักแน่น และนั่นทำให้นีรนาทไม่อาจปฏิเสธได้ เธอจำยอมด้วยความจนใจ หน้าหวานฉ่ำพยักหน้ารับ ณัชชาวีจึงหมุนตัวกลับไปยิ้มยิ้มให้กับดิมิทรี มือเล็กๆโบกไปมา และเป็นสัญญาณให้ชายหนุ่มรู้ว่า เขาควรตามมา หากยังอยากได้เธอเป็นลูกสาว เขาผมอุ้มดีมาไปเอง คุณต้องปิดร้านใช่ไหม ชายหนุ่มยื่นมือไปตรงหน้า และณัชชาวีก็ถลาเข้าหา เพราะนีรนาทยอมปล่อยมือ พวกแกตามไปห่างๆ อย่าให้คนอื่นแตกตื่นล่ะ ชายหนุ่มสั่งบรรดากาดนับสิบที่แฝงตัวอารักขาเขา ให้ปฏิบัติงานโดยไม่ให้คนภายนอกตกใจกับขบวนที่ตามดูแล ครับ ทีมงานขนาดใหญ่สลายตัว บางกลุ่มรีบกลับไปยังคฤหาสน์เบนิคอฟ เพื่อรายงานเรื่องวันนี้ให้ประมุขของบ้านรับทราบ เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มกำลังลุ้นระทึกเชียวแหละ เพราะคุณหนูตัวน้อยน่ารักหยอกเมื่อไหร่ ครั้งนั้นยังทำให้คนหน้าเหี้ยมยิ้มยาก พากันอมยิ้มเพราะความน่ารักของเธอ แล้วยิ่งมารู้ความจริงว่าเด็กหญิงเป็นสายเลือดของเจ้านาย มันสร้างความปลาบปลื้มจนอดยิ้มแก้มปริไม่ได้ นีรนาทหมุนตัวกลับไปจัดการปิดร้าน หัวใจเธอหนักอึ้งและมองไม่เห็นทางออก เธอควรทำอย่างไรดี เธอไม่อยากเสียลูกไป เมื่อเขามีทั้งอำนาจเงินและอิทธิพล ใคร ใครช่วยเธอได้บ้างล่ะ เจอกันอีกทีทุกสิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ